รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 นางสาวธนาวดีทิพย์บาง ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ประวัติโดยย่อ พื้นเพเดิม จังหวัดร้อยเอ็ด การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท บริหารการศึกษา เริ่มรับราชการ 23 กันยายน 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานที่ทำงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ หลักในการดำเนินชีวิต ครองตน ครองคน ครองงาน องค์ประกอบที่ 1 มีวินัยและรักษาวินัย ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและข้าราชการครู สวมเครื่องแบบข้าราชการอย่างถูกต้อง ร่วมประชุมตามคำสั่งของสถานศึกษา มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมของสถานศึกษา พูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้เรียน 2. มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ และกิจกรรมเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา ที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น มีจิตบริการและจิตสาธารณะ แต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อร่วมอนุรักษ์และสนับสนุนวัฒนธรรมของชาติ 3. มีจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ทำงานกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน รักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน 4. ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง โดยยึดหลักความพอดี เช่น การปลูกผักผลไม้ เพื่อการบริโภคในระดับพอประมาณ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมล้านเมล็ดพันธุ์สู้ภัยโควิด เพาะต้นกล้าสมุนไพร กระชายฟ้าทะลายโจรตามนโยบาย กศน.ห่วงใย ร่วมต้านภัยโควิด-19 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน 5. มีจิตวิญญาณความเป็นครู เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา เป็นที่พึ่งและทุ่มเทในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. มีจิตสำนึกความรับผิดชอบ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงาน และสังคม เช่น ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน มีเจตคติเชิงบวก และประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ แต่งชุดสีกากีเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ มีเจตคติเชิงบวก และประพฤติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อพัฒนาทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 1. การจัดการเรียนการสอน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ ออกแบบการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนการสอน สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ใช้สื่อการสอนที่เหมาะสมในการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการสัมภาษณ์ ทำความรู้จักผู้เรียน และติดตามผู้เรียนเป็นรายกลุ่มและรายบุคคล บริหารจัดการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีให้เกิดกับผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง ค้นคว้าหาความรู้ติดตามองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาตนเองและรับทราบนโยบาย ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามวาระการประชุมบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาตนเองเรื่องกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมที่กศน.ตำบลลุมปุก ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการทำผลงานทางวิชาการ ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านอินเทอร์เน็ต 4. การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน สนับสนุนเสริมแรงให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น แสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม เป็นวิทยากรให้ความรู้ ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานสนับสนุนเสริมแรงให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ผลงานที่เกิดจากการให้คำปรึกษาและความร่วมมือ ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน สนับสนุนเสริมแรงให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น แสดงบทบาทผู้นำผู้ตามได้อย่างเหมาะสม 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม มีความรู้ความเข้าใจภาระงานด้านวิชาการ สร้างความเข้าใจเตรียมความพร้อมรับการประกันคุณภาพภายนอก มีความรู้ความเข้าใจภาระงานด้านวิชาการ การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความเข้าใจภาระงานด้านกิจการนักศึกษา และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ผู้รับการประเมินขอขอบคุณค่ะ